ต้อนเป็ดเข้าคอกครับ 5 โมงเย็นแล้ว คอก คอก ปล่อยลงเล่นน้ำครับ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ตั้งแต่บ่าย 2 แล้วแต่มีเวลาครับ แต่กะสิอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง ปล่อยให้ลงเล่นน้ำครับ มีบ่อตรงนี้ ทางลง ลงตรงนั้นก็ได้ครับ แล้วก็ข้างหน้าก็ได้ อันนี้เข้าคอกครับ <coughs> เข้าข้างหน้าเบิดเลย เป็ดไข่ครับ ตอนนี้มีอยู่ 204 ตัวครับ 204 ตัว มื้อเช้านี้ไข่ 135 135 ครับ ช่วงนี้ยังฮ้อนอยู่ครับ แต่ก็ยังดีที่ยังมีไข่ถึงสี่แผงครึ่ง คอก คอก สิมาปิดประตูนี้ไว้ครับ ประตูที่เขาลง เมื่อก่อนก็ลงทางนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ทั้งขึ้นทั้งลงได้ทั้งสองทางครับ ตรงนี้เป็นน้ำอ่างครับ เปิดให้เล่นช่วงเว็นก่อนปล่อยลง ก่อนปล่อยลงเล่นน้ำช่วงบ่ายนะครับ เล่นตอนเช้า นี่น้ำกินครับ ลูกลอยตัด น้ำบ่ล้น น้ำจากโซลาร์เซลล์ครับตรงนี้ เก็บไว้ในแท็งก์นี่ ใส่แอร์แวร์สองตัวครับ แอร์แวร์ขับมาตามท่อ เข้าคอกเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็สิเป็นห้องไข่ครับ บ่ได้ปิดครับ ปกติก็สิปิดช่วงแรกๆ ที่เขายังบ่ทันฮู้ ตอนนี้เขาฮู้ห้องไข่แล้วก็บ่ได้ปิดครับ ผมว่ามันอึดอัด ก็เลยบ่ปิด ใส่ฟางเข้าไปใหม่ครับ เมื่อกี้ต้องเติมฟางเรื่อยๆ ครับ เขาชอบเล่นฟางในห้องไข่ นี่ครับ เข้าคอกเรียบร้อย 5 โมงครับ ไฟสิอยู่ฝั่งพุ้นครับ ไฟห้องไข่ เปิดตอน 1 ทุ่มครับ ปิดตอนตี 5 เป็นไทม์เมอร์ครับ ปิดเปิด ตั้งเวลาไว้ ภารกิจเสร็จสิ้นครับ มื้อนี้คอกเป็ด อาหารกินเบิดเกลี้ยงครับ บ่เหลือเลย รอเช้า มื้อนี้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ